หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหรียญเสมาปี 2524 อาจารย์นองปลุกเสกนะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกหน้านุ่ม หลังไหล่ขีด รุ่นนี้จะมี2บล็อกเท่านั้นหน้านุ่ม ด้านหลังนี่จะเป็น ไหล่ขีด หรือ เสือสองหางนะครับ เป็นเสือหางแฉก บางคนเรียกเสือหางแฉก เสือที่คำว่าโสพล นะครับ จะมี หางสองเส้นออกมาแต่บล็อกนี้เป็น ไหล่ขีดนะครับ สังเกตไหล่ของอาจารย์ทิมนะครับ ตรงนี้ จะมีขีด ครับบล็อกนี้เป็นบล็อกวัดนะครับ เป็นบล็อกแกะสด ตัวหนังสือจะเหมือนลายมือคนเขียนนะครับ ส่วนถ้าเป็นบล็อกกระสาบนี้ตัวหนังสือจะค่อนข้างเหมือนกับเรา ใช้เครื่อง พิมพ์นะครับ อันนี้เป็นลายมือเห็นไหม เนื้ออัลปาก้านะครับ ชุบอัลปาก้า ตอนนี้กำลังมาแรง เป็นเหรียญประสบการณ์นะครับ ที่ เฮลิคอปเตอร์ตกที่แก่งกระจานนะครับ รอดชีวิตมาได้ นะครับ สวยมาก